แรกๆตำรวจก็ไปใช้เพจดาวแปดแฉก บอกว่าเน็ตไอดอลชาวไต้หวัน รอหลักฐานคดีพลิก บ้างก็อ้างว่าโป๊ะแตก ว่างว่าถูกตำรวจยัด เพจที่เป็นปากเป็นเสียงของตำรวจ ผมถามง่ายๆ ภาพลักษณ์วันนี้ของประเทศเสียหาย เสียหายเพราะอะไรครับเพราะตำรวจเนี่ย ไปรีดไถเขาคือนักท่องเที่ยวเข้ามาเข้าแห่กันมาประเทศไทย วันนี้ประเทศไทยเปิดประเทศ ปรากฏว่าแทนที่จะกลัวโจรปล้น มันโดนตำรวจปล้น และเป็นตำรวจอยู่ใจกลางเมืองหลวง รัชดา แล้วใช่ไหมล่ะครับ ที่ปฏิเสธไม่ยอมรับ และทำลายพยานหลักฐาน ไอ้กล้องวงจรปิดที่หัวเนี่ย ทำไมไม่เอามาเปิด ผบชน.มีคลิปมีทุกอย่างอยู่ในมือแล้ว วันนี้ท่านไม่ได้ปกป้องประเทศชาติไม่ได้ปกป้องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยแต่ท่านปกป้องตัวเอง ท่านทำเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้นหรือ วันนี้ภาพลักษณ์เสียหายบอกว่าสาวไต้หวันเมา สาวไต้หวันอ่าอ่านู่นนี่นั่น พยายามทำให้ สังคมไม่เชื่อถือสาวไต้หวันทั้งๆที่เขาพูดความจริง ถ้าวันนี้ผมเป็นผบชน.ผมยอมรับและผมก็ลงโทษ ตำรวจ มันไม่มีอะไรที่ท่านจะต้องไปนั่งเก็บ นั่ง เปลี่ยนแปลงพยานหลักฐาน และก็ไปให้ นิ้วไอ้พวกเพจต่างๆมาออกข่าวว่าโป๊ะแตกสาวไต้หวันหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายอย่างใหญ่หลวงกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวต่อไปคนจีนคนไต้หวัน ใครจะกล้ามาประเทศไทยครับ แล้ววันนี้เนี่ยสาวไต้หวันเนี่ยเขาก็เอาเรื่องราวของผมไปลง เพราะว่าผมเป็นคนบอกเองว่า ตำรวจยอมรับ เขาเป็นคนพูดถูกผมในนามคนไทยผมต้องขอโทษ คน ไต้หวันสาวไต้หวันคนนี้ เป็นอย่างสูงในนามประชาชนคนไทย ผมไม่ได้เคย คิดมาก่อนว่า กรณีแบบนี้จะเกิดขึ้น ทั้งๆที่เคยเห็นเคยพบหลายครั้งแล้วเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเขาสูบกัน เดินสูบกันทั่วไป แล้วพอไปเห็น กรณีนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะครับ แถวสุขุมวิทฝรั่งฝรั่งดูดก็ไปรีดไปไถ เรื่องข้อเท็จจริงเนี้ยผมมีหน้าที่กระตุกให้เห็น ว่าเรื่องนี้ตำรวจรีดไถเป็นเรื่องจริง ถ้าผมไม่พูดก็ไม่ยอมรับ วันนี้ ยอมรับแต่ก็ยังยักหลักฐานไว้จะตั้งคณะกรรมการตรวจส่งตรวจสอบแล้วผบตรอยู่ไหนผบตรเด่นครับ ท่านย้ายแค่ผู้กำกับนี่หรือ วันนี้นายกรัฐมนตรี มาติดต่อโทรมาหาผบ.เด่น เกิดเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเกี่ยวกับตำรวจ และท่านยังใช้ผบชนคนนี้ทำงานอีก ก็ยังเหมือนเดิมอีก เดี๋ยวจะเจอปัญหาอีก คือท่านไม่ยอมรับท่านยังทำลายพยานหลักฐานไอ้นี่คือข้อสำคัญท่านไปรีดลูกน้องไปรีดไถเขา ไปตั้งด่านมันไม่มีที่ไหนในในโลกนี้แหละครับตั้งด่านแล้วไปค้น คือมันต้องมีสาเหตุคุณไม่มีสาเหตุเข้าไปนักท่องเที่ยวผ่านมาคุณก็ไปลื้อไปค้น อ่าพอเจอบุหรี่ไฟฟ้าคุณก็เอาละบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายต้องปรับนู่นนี่นั่น และพยานผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงไทยท่านก็มีทำไมท่านไม่เอาออกมาล่ะครับคลิป ท่านเองก็มี ผมให้โอกาสท่านนะครับ ให้โอกาสท่านในการที่จะพูดความจริงกับ สังคมไทยและขอโทษ สาวไต้หวันคนนั้น ว่าการกระทำของตำรวจสน.ห้วยขวางซึ่งเป็นลูกน้องของท่าน กระทำความผิด ไม่ใช่เฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าที่ไปจับแล้วต้องมาตั้งหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องนั้นมันเรื่องเล็ก เพราะท่านเห็นอยู่ทั่วไปอยู่แล้วแต่การที่ไปรับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน นี่สิครับ ท่านไปรีดไปไถเขา แล้ว หลักฐานซึ่งอยู่บน หัวของตำรวจอะหัวตรงเนี้ยไอ้กล้องเนี้ย อ่า ที่ถ่ายที่เห็นเหตุการณ์เวลาจะจับเวลาจะอะไรนี่ด่านเนี่ยทำไมท่านไม่เอาออกมาเปิด และทำไมถึงไปตกลงกับแกร็บไปบอกเขาบอกว่าสาวไต้หวันเมาแล้วถ่ายคลิปได้ยี่สิบกว่าวัน กล้องรถที่ไหนล่ะครับที่มันจะบันทึกได้แค่ยี่สิบกว่าวัน ความเสียหายนี้มันใหญ่หลวงและผม ไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องผมไม่ต้องการที่จะมาทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ แม้ว่าเรื่องนี้ ผมกับผบชนเนี่ยผมเห็นว่าท่าน ทำไม่ถูกไม่ใช่เรื่องตู้ห่าวเรื่องเดียวเรื่องนี้ก็เอาอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมเห็นว่าเป็นภาพลักษณ์ของประเทศผมจึงไม่อยากซ้ำเติม ผมให้โอกาสท่าน ในการเปิดคลิปจัดการปัญหา และผบตรเด่นถ้าท่านยังไม่กล้าตัดสินใจความเสียหายก็จะเกิดขึ้นอีก เพราะผบชนคนนี้ ปีชงครับ มันจะชงไปเรื่อยๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ ถ้าจะรอถึงมีนาเมษา ผมว่ามันช้าไปเสียแล้ว ท่านนายกไม่ต้องเดินสาย ไปใต้ไปที่ไหนแล้วครับมาจากการเรื่องนี้และจะได้คะแนนเสียง ผมจึงขอเรียกร้องให้ผบชน ยืนยันเอาพยานหลักฐานมาเปิดและขอโทษสาวไต้หวันคนนั้นเสีย เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจภาพลักษณ์ของประเทศผมในนาม ประชาชนคนไทยมีหน้าที่ที่จะกระตุกให้ตำรวจรู้จักสำนึกตำรวจดีๆยังมีครับ แต่เมื่อท่านไม่ยอมรับผมจำเป็นต้องออกมาพูดออกมาเตือนแต่ไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะต้องมาแถลงข่าวซ้ำเติมพวกท่าน วันนี้ กระผมชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ขอทำหน้าที่ประชาชนคนไทย ผมขอโทษ สาวเน็ตไอดอลไต้หวัน ในนามประชาชนคนไทย ผมขอโทษครับ ขออภัยอย่างสูงในนามประชาชนคนไทย และ ผมเชื่อมั่นว่า คนไทยเรายังมีจิตใจที่รักความเป็นธรรม ผมขอ ให้เน็ตไอดอลสาวไต้หวัน อย่ามองประเทศไทย เป็นประเทศที่มีแต่คอร์รัปชัน ผมขอยืนยัน ว่าผมจะติดตามเรื่องนี้และผมจะให้โอกาสผบชนในการที่จะจัดการพูดความจริงเสีย และผบตร รวมไปถึงท่านนายกจะต้องจัดการแก้ไขภาพลักษณ์การคอร์รัปชัน ที่มีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอขอบคุณครับ